วันก่อนเห็นภาพของ คุณเศรษฐาทวีสินชกมวยไหม ชกมวยออกกำลังกายชกกระสอบทราย1 2 3 4โชว์สเต็ปแล้วขึ้นมาโพสต์ใน Facebook หลายท่านก็เป็นห่วงว่าหลังจากชกมวยเสร็จก็น่าจะมีอาการป่วยเรื้อรังเหมือนทักษิณชินวัตรแต่ชกมวยไม่เท่าไหร่พี่น้องครับเศรษฐาทวีสินโพสต์ใน Facebook หรือ Instagram กลายเป็นว่ากรมประชาสัมพันธ์คุณสุรชัยก็ ให้ลูกน้อง ทำวิดีโอคลิปตัดต่อ เอาไปเปรียบเทียบกับนักโทษทักษิณชินวัตรหลายคนอาจจะมองเป็นเรื่องปกติ แต่ความหมายคือว่ากรมประชาสัมพันธ์ซึ่งเป็นกรมที่สังกัดหน่วยงานรัฐเป็นหน่วยงานราชการคุณมีสิทธิ์อะไรไปประชาสัมพันธ์ทักษิณชินวัตรซึ่งเป็นนักโทษไม่ยอมติดคุกแม้แต่วันเดียว นี่แม้แต่แถลงขอโทษ ด้วยวุฒิภาวะยังไม่พอเนี่ย คุณไปเอารูปทักษิณออกมาโปรโมทแล้วไปเหมือนพูดในทางที่ดีว่าเปรียบเทียบกับนายกรัฐมนตรีแน่นอนนะในภาพรวมเนี่ย เขาเป็นเนื้อเดียวกัน เป็นพรรคเดียวกันทักษิณอยู่เหนือเศรษฐาก็จริงแต่ในเชิงมารยาททางราชการ คุณไม่มีสิทธิ์เอารูปนายกรัฐมนตรีไปเปรียบเทียบกับนักโทษคดีทุจริตคอร์รัปชันคุณสุรชัยคุณต้องแยกให้ออก แม้แต่คำขอโทษคุณยังไม่ขอโทษสังคม คุณต้องกล่าวขอโทษและสำนึกผิดแน่นอนมันอาจจะเกิดจาก ทีมงานเกิดจากทีมตัดต่ออาจจะขนองปากขนองมือขนองคิด ไม่ได้ไตร่ตรองดีเพราะจิตใจรับใช้อยู่แล้วเนี่ยขนองคิดเกินไปจนไม่สามารถแยกแยะความถูกความต้องออก ก็เลยตัดต่อบุกบัวกันไปเหมือนสนุก ความหมายก็คือว่าเมื่อมันหลุดออกมาจากเพจอย่างเป็นทางการของกรมประชาสัมพันธ์ คนที่เป็นอธิบดีต้องแถลงขอโทษอย่างเป็นทางการต่อสังคมใช่ไม่ใช่ หน่วยข้าราชการกรมต่างๆวันนี้ก้มหน้ารับใช้ระบอบทักษิณชินวัตร โดยผ่านเศรษฐาทวีสินอย่างไม่ลืมหูลืมตา โดยเฉพาะอย่างยิ่งกรมประชาสัมพันธ์เนี่ย ก่อนหน้านี้ศาสตราจารย์ ท่านหนึ่งไปออกรายการที่ช่อง 9 อสมท ศาสตราจารย์ท่านนี้ไปออกรายการวิพากษ์วิจารณ์กรณีทักษิณชินวัตร อัดเทปไว้จะออกตอนเย็น รัฐมนตรีว่าการ ก็โทรไปสั่งที่ผู้อำนวยการอสมทบอกว่า ไม่ให้รายการนี้ออก ให้ยุติการออกรายการ นี่วันนี้ข้าราชการกรมประชาสัมพันธ์ก็เอารูปทักษิณชินวัตรชกมวยมาประกบกับเศรษฐาทวีสินพูดเหมือนทำนองว่าใครแข็งแรงกว่ากัน สรุปแล้วทั้งเศรษฐาและ ทักษิณก็อาจจะกลับเข้าไปสู่เรือนจำทั้งคู่ วันนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจเลยเกิดภาพที่พรรคเพื่อไทยจำหน้าหัวหน้าพรรคตัวเองไม่ได้จำหน้าหัวหน้ารัฐบาลตัวเองไม่ได้กลายเป็นเศรษฐาทวีสินเป็นคนนอกสภา ส่วนทักษิณชินวัตรเป็นคนนอกกฎหมาย สรุปแล้วเป็นรัฐบาลเถื่อนนี่เอง ภาพรวมของการอภิปรายไม่ไว้วางใจ หลายเรื่องก็น่าติดตามโดยเฉพาะอย่างยิ่งกรณีของทักษิณชินวัตร เป็นสิ่งที่ คาดไม่ผิดจริงๆว่ามันจะเกิดคืออภิปรายเรื่องนี้หมายถึงว่าเวทีคปท.พูดเรื่องนี้ยาวนานมาตั้งแต่ต้น กลายเป็นวันนี้ ทวีสอดส่องได้เฉลยข้อสอบ ได้เฉลยคำตอบให้กับสังคมได้ทราบแล้ววันนี้มันควรจะถามตั้งแต่ต้นว่าข้าราชการเนี่ยที่ไปช่วยทักษิณชินวัตรทั้งอธิบดีกรมราชทัณฑ์และหน่วยงานต่างๆเนี่ย ในสภาต้องถามรัฐมนตรีว่าจะจัดการยังไง เพราะ24องค์กร24ครั้งไปยื่นปปช.มาเนี่ย คดีมันยังไม่คืบไม่อะไรเนี่ยในการปฏิบัติของอธิบดีต่างๆมันผิดกฎระเบียบดังนั้นเจ้ากระทรวงต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงของตัวเองก่อน ยังไม่มีใครถามเรื่องนี้แต่วันนี้คุณจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ถามไปข้างหน้าถามบอกว่า ไอ้นิรโทษกรรม ไอ้กฎระเบียบใหม่ที่ออกมาเนี่ย จะรวมในการนิรโทษกรรมให้คนที่ทำผิด157ด้วยหรือไม่ จะรวมคนที่ทุจริตคอร์รัปชันด้วยหรือไม่ ทวีสอดส่องไม่ได้ตอบคำถามนี้ ทวีสอดส่องก็ย้อนกลับไปเหมือนห้องตำราเดิมมาบอกว่ากฎระเบียบมันออกมาตั้งแต่ รัฐบาลชุดที่แล้ว แต่มันมีนัยยะแอบแฝง ทวีสอดส่องไม่ใช่โง่ ถึงโง่ก็ไม่ได้โง่ถึงขนาดนั้น ทวีสอดส่องไม่ใช่โง่ การที่ทวีสอดส่องบอกว่า ไม่ตอบคำถามที่จุรินทร์ถามแม้จุรินทร์จะลุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งเพื่อถามย้ำ คำตอบมันมีในตัวที่ทวีสอดส่องพูดแล้ว ที่เขาไม่ตอบเพราะว่า ปลายทางมันก็คือ ต้องนิรโทษกรรมให้คนที่ทำผิด157นั่นหมายถึงนิรโทษกรรมให้ ยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเอง เขาไม่กล้าพูดไง เขาไม่กล้าพูดในสภา เขาเลยตอบไม่ได้ ตอบไม่ได้ไม่กล้าตอบจึงไปตอบเรื่องเดิมๆที่ท่องกันมาถ้าเขาตอบว่าต้องนิรโทษกรรมให้ใครบ้าง1 2 3 4มันจะเป็นการมัดตัวเองใช่ไม่ใช่เพราะธงมันไปอยู่ตรงนั้น ธงมันต้องเดินไปกฎหมายนิรโทษกรรมต้องเดินไป นิรโทษให้157คำตอบของทวีสอดส่องที่ไม่ตอบคือคำตอบที่คปท.พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นใช่ไหมทวีสอดส่องอธิปรายวันนี้พูดวันนี้หลายคนเลยหวั่นวิตก ผมกลัวว่าครม.นี่แหละ จะมัดมือชกชาวบ้านตอบคำถามไม่ได้ขณะนี้สังคมสงสัยเคลือบแคลงใจมากขณะนี้รัฐบาลออกพลก.เลยนิรโทษกรรมเนี่ยออกเป็นกฎหมายโดยคณะรัฐมนตรีทันที พอออกพลก.นี่พระราชกำหนดก็รวมทุกอย่างรวมทั้งยิ่งลักษณ์ชินวัตร ยกคดีให้หมด กลายเป็นว่ายิ่งลักษณ์จะเดินทางกลับเร็วที่สุดทวีสอดส่องตอบได้ หรือไม่ได้แต่การที่ทวีตอบไม่ได้มันคือคำตอบที่เรารู้ธงอยู่แล้ว ชัยธวัฒน์ ตุลาธนหัวหน้าพรรค ก้าวไกลเป็นผู้นำฝ่ายค้าน นะครับรวมทั้งผู้อภิปรายคนอื่นๆยังเป็นการอภิปรายทั่วไปตรวจสอบยังไม่เข้มข้นถือว่าเป็นเด็กใหม่ที่ไม่ผ่านพอไม่ผ่านอย่างเงี้ยมันเหมือนมวยล้มยังไงไม่รู้ มันเหมือนเป็นการฟอกความผิดถามไม่ถึง ทำข้อมูลไม่ถึงทำให้ข้อกฎหมายหรือการทุจริตคอร์รัปชันที่ผ่านมา มันถูกฟอกขาวขึ้นมาทันทีแต่ประเด็นน่าสนใจอยู่ที่ การถามเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนั่งเป็นประธานควบคุม 11 กระทรวง นี่ยิ่งกว่านายกเนี่ยมีอำนาจรองมาจากนายกรัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีเนี่ยดูแลหลายกระทรวงแต่อุ๊งอิ๊งดูแล 11 กระทรวงซึ่งเป็นคนนอกด้วยบริหารงบ 5.2 พันล้านบาท แต่กึ่งหนึ่งของงบ 5.2 พันล้านบาท มันก็จะอยู่ที่ 2.6 พันล้านบาท ใช้เป็นงบในการโปรโมตตัวเอง 2,000 กว่าล้านบาท นี่อุ๊งอิ๊งใช้งบ 2.6 พันล้านในการโปรโมตตัวเอง ในการขยายความตัวเองว่าตัวเองฉลาดขนาดไหนเก่งขนาดไหนมีความรู้ขนาดไหน ถ้าได้อ่านหนังสือพิมพ์ ผู้จัดการวันนี้ก็จะเห็นภาพการ์ตูนที่ล้อเลียนได้ถูกต้องมาก ผมชอบมากเลย อุ๊งอิ๊งร้องไห้ว่า งบประมาณ 5.2 พันล้านบาทที่ใช้ในการ ทำเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ไม่ประสบความสำเร็จ ก็จะมีรูปคนหน้าเหลี่ยมไปปลอบโยนอุ๊งอิ๊งว่าไม่เป็นไรลูก ไม่ใช่เงินเรา 5.2 พันล้านบาทบริหารไม่สำเร็จล้มเหลวเป็น ไม่เป็นท่า คนหน้าเหลี่ยมไปปลอบใจบอกไม่เป็นไรลูกมันไม่ใช่เงินเรา ในสภาอ่อนแอในการตรวจสอบ ในสภาเนี่ยยังไม่เห็นเนื้อเห็นหนังแต่โอเคละคืนนี้อาจจะมีของดีหลายท่านที่ยังไม่ปราศัย แต่แน่นอนว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจโดยไม่ลงมติ มันก็เหมือนการซ้อมการปราศัยให้สสรุ่นใหม่ได้ซ้อมมือกัน แต่มันจะเสียของ มันจะกลายเป็นประทับว่าทักษิณนั้นไม่ผิดถ้าเราปล่อยผ่าน คือสังคมเรียกร้องบอกว่าพรรคการเมืองเรียกร้องบอกว่าต้องให้ความสำคัญในงานสภา แต่สภาน่ะไม่ให้ความสำคัญกับข้อเท็จจริงทางสังคม สังคมเขาสงสัยในกระบวนการยุติธรรมที่ถูกทำลาย สังคมเขาสงสัยในระบบนิติรัฐที่รัฐบาลไม่ได้จริงจัง ดังนั้นสภาต้องจริงจังกับระบบนิติรัฐที่มันถูกทำลายไป7 เดือนที่คุณบอกว่ารัฐบาลมีผลงานเด่นอยู่ ผลงานเดียวก็คือช่วยทักษิณชินวัตรทำไมสภาไม่ให้ความสนใจกับเรื่องนี้ทำไมมีแต่พี่น้องประชาชนที่ให้ความสนใจแต่เรื่องนี้